สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่ มีดเล่มนี้อยู่นะครับ เหล็กไฮสปีดขึ้นรูปร้อนนะครับ แล้วก็ชุบด้วยน้ำมัน นะครับชุบด้วย fast oil นะครับ ในเหล็กแต่ละเบอร์เนี่ยนะครับ มันจะมีความ แข็งไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีความแข็งไม่เหมือนกัน และทีนี้ ถ้าเวลาเราลับมีดด้วยหินธรรมชาติเนี่ยนะครับ มันจะมีสิ่งหนึ่ง นะครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่หินสังเคราะห์ไม่มี นั่นก็คือ เราจะเห็นลักษณะของการกินเหล็กนะครับ หรือการขัดถูของไอ้เจ้าตัวหินธรรมชาติเนี่ยนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างผิดแผกแตกต่างไปจากไอ้เจ้าตัวหินสังเคราะห์นะครับ ก็คือ หินบางก้อนนะครับ หินบางก้อนเนี่ย มันจะสามารถ รับได้ดี สามารถกินเหล็กได้ดีนะครับ หินบางก้อนก็จะกินไม่ดีนะครับ แล้วทีนี้ ในหินก้อนที่มันกินดีเนี่ยนะครับ มันจะให้ความรู้สึก อย่างหนึ่งนะครับ นั่นคือความรู้สึกเสถียรความรู้สึกที่ มันค่อนข้างจะ ไปในทิศทางที่ ดีนะครับ ผมขอเรียกแทนคำว่า ความรู้สึกเนี่ย ในความรู้สึกเนี่ยก็คือให้เป็นความรู้สึกไปในทิศทางที่ดีในการรับนะครับ ก็คือ เรามีความรู้สึกเรามีความมั่นใจว่ามันจะทำให้มีดเล่มนั้นๆมันคม แล้วก็ดึงศักยภาพของเจ้าตัวมีดเล่มนั้นๆเนี่ยออกมาใช้ให้มากที่สุด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เรามาดูหน้าหินก่อนนะครับ เนื่องจากว่า อาการลับคมแบบ ที่ผมใช้เนี่ยนะครับ การลับคมแบบที่ผมใช้เนี่ยผมจะลับทั้งหมดนะครับ เพราะว่า โดยการใช้ มีดคมเนี่ยนะครับ โดยการใช้มีดคมแบ่งเนี่ย เวลาเราลับเนี่ยนะครับ เราจะใช้องศาเดิมนะครับ เวลาเราใช้มีดเราใช้องศาเดิม เพราะฉะนั้นเวลาลับเนี่ย เราก็จะต้องลับ ทั้งหมดตั้งแต่แก้มลงมาจนถึงยอดคมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการ คล้ายๆเป็นการทำความสะอาดมีดไปด้วยนะครับ ซึ่งการลับในลักษณะนี้นะครับ มันจะไม่เหมาะสมกับมีดสวยงามนะครับ เพราะว่ามันเป็นมีดใช้งาน มันไม่ใช่มีดสวยงามนะครับ มันจะไม่เหมาะสำหรับ เราที่จะเราเอาไปลับกับมีดสวยงาม เพราะว่าตัวมีดสวยงามเนี่ยมัน มีการขัด ผิว มีการขัดแก้มใบมาด้วยกระดาษทราย อย่างสวยงามมาแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเวลาเราไปลับเนี่ยมันก็จะไม่สวยนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันก็จะเป็นทำนองประมาณนี้แหละนะครับ นี่คือแก้มมีดนะครับ ถ้าเวลาเราใช้มีดคมเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมีดจะบางลงเรื่อยๆนะครับ มีดจะบางลงเรื่อยๆ เพราะว่าโดนแก้มมันจะโดนขัดออกนะครับ แก้มจะไม่บางเฉพาะในส่วนของคมนะครับ ถ้าเราลับใช้องศาเดิมเนี่ย มันจะบางลงไปทั้งหมดทั้งแก้มใบทั้ง หน้าคมนะครับ ก็คือถ้าสมมุติเราจะใช้องศาเดิมนะครับ ด้วยลักษณะของการลับทั้งหมดนะครับแล้วก็ลับแบบเฉียงหน้าหินนะครับ หน้าหินเราก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับมันก็จะไม่ตรงนะครับ อันนี้คือหน้าหินแบบธรรมชาติเลยนะครับ ก็คือหน้าหินตรงตามสรีระของไอ้เจ้าตัวคมมีดเลยนะครับ หน้าหินมันจะไม่ตรงนะครับเพราะว่า ถ้าเวลาเรารับ ปรับหน้าหินให้มันตรงเนี่ยนะครับ การลับมันจะรับยากนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของการโค้งเว้าตาม สรีระตามสันฐานของไอ้เจ้าตัวคม นี้เลยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ถ้าเวลาลับมันก็จะลับง่ายนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้เวลาลับมันก็จะลับง่ายนะครับเวลาตวัดข้อมันก็จะกินพื้นผิวง่ายนะครับเราจะเห็นว่า มันจะไม่ตรงนะครับถ้าสมมติเราเอากระดาษเอา ไม้บรรทัดทาบนะครับเราจะเห็นว่ามันจะไม่ตรงมันจะเป็นแอ่งนะครับ มันจะเป็นแอ่งซึ่งแอ่งเนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากการใช้งาน นะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งอย่างนี้ด้วยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นแอ่งอย่างนี้ด้วย ก็จะเป็นแอ่งอย่างนี้ด้วยเวลาลับก็จะพยายาม ผมก็จะพยายามรักษาแอ่งตัวนี้ไว้ให้อยู่ในสภาพ แบบนี้แหละนะครับก็คือในส่วนของฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ให้สูง ให้มันสมดุลกับตรงกลางนะครับไม่ใช่ว่าตรงนี้กิ่วลงไปจนตรงนี้จะขาดไม่ใช่นะครับก็ ต้องใช้ทุกส่วนนะครับทุกส่วนของหน้าหินในการสร้างคมสร้างองศาของคมนี้นะครับ และทีนี้ เราก็จะมาดูว่าการที่ หินเลือกมีดหรือมีดเลือกหินนะครับ มันเลือกยังไงนะครับมันเลือกยังไงก็คือถ้าสมมุติว่าหินมันเหมาะสมกับมีดก้อน เล่มนั้นๆนะครับหรือมีดเหมาะสมกับหินก้อนนั้นๆเนี่ย เวลาลับเนี่ยมันก็จะกินเหล็กดีนะครับ เทคนิคในการใช้หินธรรมชาตินะครับก็คือเราอย่าไปใส่น้ำเยอะนะครับ อย่าไปใส่น้ำเยอะใส่น้ำนิดเดียวนะครับถ้าใส่น้ำเยอะเกินเนี่ย มันจะทำให้หินลื่นนะครับ ถ้ามีดเลือกหินนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถูไม่กี่ทีก็จะดำออกมาเลยนะครับนี่คือมีดเลือกหินหินเลือกมีดนะครับก็คือหินกับมีดมันเหมาะสมกันที่จะนำมาใช้ในการลับคมนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ แก้มมีดทั้งหมดจะถูก ขัดออกนะครับ ถ้าไม่โดนทั้งหมดเราก็ต้องพยายาม ตวัดให้มันโดนทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดมันจะโดนนะครับทั้งหมดนี่มันจะโดนเลยนะครับเพราะว่าด้วยสรีระของหินก้อนนี้นะครับเพราะมันจะถูกสร้างมาให้ ทำงานในลักษณะนี้นะครับก็คือ เวลาลับไปนานๆเนี่ยนะครับลับไปนานๆเสร็จแล้วมันก็จะเป็นเกิดสร้างเป็นแอ่งอย่างนี้ขึ้นมาโดยธรรมชาตินะครับ เราก็จะใช้พื้นที่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนตรงกลางนะครับ มันก็จะสึกลงไปพร้อมๆกันนะครับ พอใกล้แห้งก็เติมนิดนึงนะครับอย่าเติมเยอะนะครับ ก็เหมือนการลับปกตินะครับก็คือเราจะลับจนกว่ามันจะเกิดเกสรนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างเรียบนะครับฝั่งนี้นะครับก็คือมีดคมซ้ายนะครับ ถ้ามีดมันเลือกหินหินเลือกมีดมันก็จะ เป็นโคลนออกมาอย่างนี้นะครับเป็นโคลนดำๆนะครับ แล้วก็จับดูนะครับมันมาหรือยังนะครับ ถ้ามันเริ่มมาละตอนนี้เริ่มมาแล้วถ้าเริ่มมาเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนข้างนะครับ มันจะรับไม่นานนะครับถ้าสมมุติว่า มีดใช้ คนเดียวเนี่ยมันจะรับไม่นานนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าให้คนอื่นยืมไปใช้เนี่ยนะครับแล้วคมสึกหรอมากๆเนี่ย อันนั้นจะต้องใช้เวลารับเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้เองเนี่ยมันจะรับไม่นานนะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนข้างเห็นไหมครับว่ามันจะกิน ทั้งหมดเลยนะครับมันจะกินทั้งหมดเลย ก็เป็นการทำความสะอาดมีดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น การใช้คมลักษณะนี้มันจึงไม่เหมาะกับมีดสวยงามนะครับ เพราะว่าถ้ามีดสวยงามปุ๊บแก้มมีดมันจะเสียนะครับเสียอะไร แก้มมีดมันจะเป็นรอยหินแทนที่ขัดมาสวยๆ แต่ทีนี้ถ้าเวลามาใช้คมเนี่ย มันจะมีให้ความรู้สึกว่ามีดเราเนี่ยมันจะพังนะครับเพราะแก้มมีดมันจะพังเพราะ พูดง่ายๆก็คือมันไม่สวยนั่นแหละมันเป็นรอยนะครับเพราะว่าการกัดกระดาษทรายเนี่ยเขา การขัดกระดาษทราย มันจะขัดมาเป็นเส้นนะครับผิวซาตินขัดเป็นเส้นสวยๆใช่ไหมครับพอมีไอ้เจ้าตัวรอยหินไปโดดเนี่ย มันก็จะเป็น รอยที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมันก็จะไม่สวยนะครับมันก็จะทำให้ คุณค่าของมีดเล่มนั้นๆเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะลดลงนะครับ ลดลงด้วยอะไรลดลงด้วยความ ที่ว่าความสวยมันเริ่มหมดไปนะครับก็ต้องเอาไปขัดใหม่ให้มันสวยเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงไม่อยากแนะนำว่าการลับในลักษณะเนี้ย ไม่ควรที่จะลับกับ มีดที่มันเป็น มีดสวยงามที่มันปาดแก้มสวยๆมาขัดแก้มสวยๆมานะครับ แต่เราไม่เน้นความสวยนะครับเราเน้น ใช้งานนะครับ ให้ใช้งานยังไงให้ชิ้นงานออกมาสวยนะครับ เราไม่ได้เน้นว่าให้มีดออกมาสวยแต่เวลา สร้างชิ้นงานแล้วชิ้นงานดูไม่ดีเราจะไม่เน้นตรงนั้นนะครับ เราจะเน้นทำยังไงก็ได้ ให้งานที่เราสร้างออกมามันดีมันง่ายนะครับ นี่คือ สิ่งที่คนโบราณคำนึงถึงนะครับ เริ่มมาแล้วนะครับพลิกไปพลิกมานะครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนหินนะครับ พอเริ่มได้แล้วก็เปลี่ยนหินมันลับไม่นานนะครับ จริงๆแล้วมันลับไม่นานถ้าสมมติว่า คมมีดเรา ใช้งาน ไม่เยอะนะครับ ถ้าใช้งานไม่เยอะก็คือเยอะในที่หมายถึงพอเริ่มหมดคมเราก็ต้องเอามาลับนะครับอย่าไปฝืนมันนะครับพอคมมีดเริ่มขึ้นขาวแล้วเนี่ยถ้าไปฝืนมันเนี่ย ไอ้รอยขึ้นขาวเนี่ยมันก็จะทื่อไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วเวลาลับก็จะใช้เวลานานนะครับ ทีนี้ ก็มาถึง ไอ้เจ้าตัว หินละเอียดนะครับตัวนี้ประมาณ 4,000 ถึง 6,000 กริตนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมก็คือ อย่าให้มีน้ำเยอะนะครับ ลักษณะของการ ดูหินเนี่ยนะครับง่ายที่สุดก็คือ ขีดครั้งเดียวนะครับ ขีดครั้งเดียวเป็นปื้นเหมือนรอยดินสอนะครับ ขีดครั้งเดียวเป็นปื้นเหมือนรอยดินสอ สามารถลบออกได้ด้วยน้ำนะครับ นี่คือวิธีดูหินลับมีดนะครับ ถ้าหินก้อนไหนที่เสถียรหน่อยนะครับ ก็คือขีดครั้งเดียวนะครับ ขีดครั้งเดียวเป็นปื้นเหมือนดินสอ สามารถล้างออกได้ด้วยน้ำนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นหินละเอียดนะครับเรามาดู นะครับ มันจะเริ่มกินนะครับ ดำๆนะครับ มันจะเริ่มชัดเจนมาแล้วนะครับ มันจะเริ่มชัดเจน ถามว่ามันเป็นโคลนหินหรือเปล่านะครับ ที่เห็นออกมาเนี่ยเป็นโคลนหินสีนี้หรือเปล่า เพราะว่าหินมันออกดูสีม่วงๆนะครับ วิธีเช็คก็คือ ใช้กระดาษทราย ใช้กระดาษทรายมาถูดูว่า โคลนหินมันจะสีอะไรนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจ ก็ดูว่าโคลนหินเป็นสีอะไร เราดูได้มาแล้วนะครับ โคลนหินคือสีนี้นะครับ โคลนหินคือสีนี้แล้วทีนี้ เรารับอีกทีหนึ่งนะครับ รับอีกทีหนึ่ง ล้างให้มันขาวๆก่อนนะครับ มันจะได้เห็นชัดๆนะครับ เสร็จแล้วก็ปัดน้ำออก อย่าให้น้ำเยอะนะครับ ถ้าน้ำเยอะเนี่ยมันจะกินช้านะครับ นะครับ เริ่มมานะครับ นะครับ เมื่อกี้นี่โคนหินสีเหลืองใช่ไหมครับ พอน้ำเริ่มน้อยปุ๊บเนี่ย ทีนี้มันก็จะเริ่มดำมาแล้วนะครับ แสดงว่าไอ้เจ้าตัวก้อนเนี้ยนะครับ สามารถรับมีดเล่มนี้ได้ เป็นคมจบได้นะครับ เพราะว่ามันกินนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้คมเกสรเริ่มหมดไปละนะครับ เราอีกก้อนใหม่นะครับเราอีกก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะรับได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามันจะกินหรือเปล่า หลังมีดก่อน ก้อนต่อมานะครับ เดี๋ยวเราเช็คดูก่อน กระดาษทรายตัวนี้ไม่เปื้อนนะครับ ตัวนี้ไม่เปื้อนนะครับ เดี๋ยวลองเช็คโคนหินก่อน นะครับ นี่คือโคลนของหินนะครับ ก็สีคล้ายๆกับเมื่อกี้แต่สีจางกว่านิดหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ก็ปัดทิ้งไป ปัดทิ้งไปแล้วก็ปัด น้ำออกนะครับ ให้มันแค่ชุ่มๆนะครับ ก็จะเริ่มเห็น โคลนนะครับ เริ่มเห็นโคลนเริ่มเห็น สีของ เหล็กที่มันโดนขัดออกนะครับ ตัวนี้เป็นไฮสปีดนะครับ จะรับยากกว่าแหนบนะครับ จะรับยากกว่าแหนบเพราะว่าแหนบเนี่ยมันจะ รับง่ายกว่านี้นะครับเหล็กแหนบแต่ตัวนี้เป็นไฮสปีดชุบแข็งนะครับ การรับก็จะเหมือนกับรับหินหยาบนะครับก็คือต้องรับทางแก้มนะครับ ต้องรับทางแก้มก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันไม่แตกต่างกันนะครับ เนี่ยเราเริ่มเห็นโคลนมาแล้วนะครับ นั่นแสดงว่ามันกินอยู่นะครับ แสดงว่าเล่มนี้ก็รับตัวนี้ได้นะครับ แสดงว่าเล่มนี้ก็รับได้เหมือนกัน โทษทีครับแสดงว่าก้อนเนี้ย หินก้อนเนี้ยก็รับได้เหมือนกันนะครับ ก็คือรับเจ้าไฮสปีดตัวนี้ได้นะครับ แต่ถ้ารับไฮสปีดได้เนี่ยแหนบนี้ไม่มีปัญหานะครับ แหนบนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าแหนบมันอ่อนกว่านี้นะครับ ก็รับไปเรื่อยๆนะครับ รับไปเรื่อยๆแค่พอให้เกสรมันหายนะครับถ้าเกสรมันหายมันก็ใช้ได้ละนะครับ เราจะไม่ ไปกรีดกระดาษนะครับเราจะไม่เอาไปกรีดกระดาษ แค่เราคำดูเกสรมันหายก็เป็นการใช้ได้ละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือ ข้อที่ว่า หินเลือกมีดมีดเลือกหินนะครับ ในหินธรรมชาตินะครับ หลังจากที่ตอน ก่อนจะจบนะครับมันได้ละนะครับ พอจะจบมันก็จะกรีดอย่างนี้ เรียบร้อยนะครับ เรามาดูแก้มมีดกัน มาดูแก้มมีดหลังจากที่รับเสร็จ เราจะเห็นว่ามันจะโดน กินทั้งหมดนะครับ ทั้งแก้มเลยนะครับ มันจะเป็นวิธีการรับแบบนี้นะครับ รับแบบคมแบ่งซ้ายขวามันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็คือ จะทำให้แก้มมีดเนี่ยโดนขัดออก นะครับ